สวัสดีครับผู้ติดตามช่องลูกอีสานนะครับวันนี้ผม จ่าโจนะครับ จะมาสอนนะครับการผูกเงื่อนนะครับเงื่อนที่ใช้ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็มีสิบเงื่อนนะครับสิบเงื่อนสามหมวดนะครับอันนี้วันนี้จะมาสอนหมวดต่อเชือกนะครับหมวดต่อเชือกจะมีด้วยกันสามเงื่อนก็คือเงื่อนพิรอด เงื่อนขัดสมาธิแล้วก็เงื่อนประมงนะครับวันนี้จะมาสอนเงื่อนพิรอดนะครับเป็นเงื่อนที่ใช้ในการหมวดต่อเชือกนะครับหมวดต่อเชือกนะครับ ที่มีขนาดเท่ากันนะครับเป็น นะครับผูกแล้วนะครับก็ต้องมีการ
กอไก่สามหนึ่งก็
ล็อกปลายเชือกหรือหาข้อไกลนะครับโดยทุกครั้งเพื่อการป้องกันการหลุดนะครับส่วนมากนะครับนะครับการขั้นตอนที่หนึ่งนะครับการที่หนึ่งก็
ต่อรับหกห้า
นะครับขวาทับซ้ายนะครับขวาทับซ้าย
ที่อะไรนะ
ขวาทับซ้าย แล้วก็อ้อม เส้นใดเส้นหนึ่งอ้อมกันนะครับแล้วก็นำปลายเท้าปลายเชือกซ้าย ซ้ายมือนะครับมาทับปลายเท้าปลายเชือกด้านขวานะครับแล้วก็
สาม
ดึงนะครับดึงให้แน่นนะครับนี่ก็นี่ครับ
รับหกห้า
เล่นตัวได้นะครับแล้วก็ล็อก
ที่แม่บริษัท
ล็อกปลายเชือกนะครับล็อกปลายเชือกอีกทีนึงเพื่อความ กันหลุดนะครับกันหลุด กันหลุด
สอง
นะครับ
แทนรับหกห้าเดี๋ยวมาต่อก็รับที่หกห้า
นะครับ แน่นนะครับเป็นการ ต่อเชือกนะครับหมวดต่อเชือกนะครับ
นี่จะไม่ผู้บังคับบัญชา
นะครับเงื่อนนี้คือเงื่อนพิรอดนะครับเงื่อนพิรอดนะครับ
แจ้งมาด้วยไปสอบตามเราหกเดี๋ยวเข้ามาไม่ทัน
นะครับ
ให้เข้ามาได้
ก็ไม่มีอย่างไรนะครับเนาะติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
หกห้าแจ้งมาหนึ่ง